มาเว้ย
องค์นี้ก็สวยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แจ๊ด
มีอะไรครับ
นี่มึงกล้ามา เอาหน้ามึงมาเจอพวกกูอีกเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
มึงอย่าซีเหลงเต้ง
มึงก็รู้นี่ว่าพวกกูไม่ชอบหน้ามึงอะ
ฮ่าพวกกูนี่สเลงเต้งไง
มึงอยากเจ็บตัวเหรอ
มึงมาซิ่งลิงเหรอ
อ่ะมึงคุยเองเลย ภาษาอะไรเนี่ยมาซิ่งยิ่งมาซิ่งมาเหล่งเต้งเนี่ย
เฮ้ยไอ้แจ๊ดจะบอกมาเลยนะเว้ย
รองเท้าเนี่ยจะให้ขาดเองหรือเตะจนขาด
หน้าตา
ไม่เอามีอะไรพูดมา
กูไม่เล่นทางนี้แล้วเว้ย
มีอะไรพูดมา
เดาทางกูไม่ออกหรอก
มีอะไรพูดมา
หน้าตาของเองอะแต่งมาเต็มๆแบบเนี้ยจะเตะหน้าเองอะจนซีดเลยเอ้ามึงงงอะเซ
มึงกลับก่อนเดี๋ยวกูตามไป ไปนี่เดี๋ยวกูตาม
ต้องเคลียร์ก่อนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแจ๊ดให้นี่มึงกลับไปซะไปย้ายกูเห็นหน้าอีก
อะไร ก็พ่อขายของอยู่นี่กลับไปได้ไง
อย่ายอม
กูบอกให้กลับไปไง ฮะ
อย่ายอมอย่ายอมโทษมาดิ
ยอมนะผมไม่อยากมีเรื่องมีราว
นุ้ยลูกมีเรื่องนี่ มีปัญหากับลูกกู
อะไรอะไรเดี๋ยวพี่อะไรออกตัวเหรอ
เข้าไปลูก กูพ่อมัน
พ่อใคร
พ่อไอ้จัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆดีกว่า หมายถึงมึงอยู่นิ่งๆก่อน
ให้มันรู้จักเราให้มันรู้จักเราพ่อทุกสถาบัน
โธ่
ทำไม
เซียนพระเลยวะ
พี่มันผู้ใหญ่แล้วเองรุ่นเดียวกันเลยดีกว่าไอ้แจ๊ดแบมือมาหาพ่อ
ไม่เอา
กำให้แน่นลูก
ไม่เอาพ่อไม่เอา
นะมะพะทะแล้วเดินเข้าไปปะทะกับมัน
ไม่เอาพ่อไม่เอาผมไม่อยากมีเรื่องพ่อเก็บ
เอาเถอะลูก
ไม่เอาไม่เอาพ่อ
เชื่อพ่อสิ
ไม่เอาไม่อยากมีเรื่อง
เฮ้ยลูกชายผมไม่อยากมีเรื่อง พี่จัดการสั่งสอนไอ้เด็กพวกนี้ดิให้มันหลาบจำอย่าเลยธง
เฮ้ยแถวนี้รู้ไหมว่าใครคุมเนี่ย
ใครคุม
ใครแล้วกูถามมึงว่าใครคุม มึงไม่รู้แล้วกูจะรู้เหรอ
กำให้นั่นเลยพี่กำเข้าไปแล้วลองของมาดูมันอัดพี่นะพี่ไม่ระคายผิว
นะมะนะทะนะทะนะมะโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
อะไรลูก อะไร
ระวังตัวนะลูกนะค่อยนะเข้าไปลูก
เข้าไป
ไม่ต้องกลัวเจ็บ เข้ามาเข้าไปลูก ทำนิ่งๆไว้เจออาวุธอะไรก็เฉยๆอย่าร้อง
อะไรอ๋อคิดว่าแน่
เฮ้ย
มึงตีมาดิ เฮ้ย
มีอะไรลูก มา ตรงอันนี้ลูก จัดมาดิจัดมา
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.